ขอย้ำนะครับ คลิปนี้ผมมาสั้นมาสั้นสุดๆ สวัสดีครับผมอยู่ผมเองครับ OverAllain นั่นเองคนดีคนเดิมนะผมนะผมหายไปนานมากเลยนะแต่ก็กลับมาแล้วแต่ขอย้ำนะครับว่าคลิปนี้สั้น เพราะว่าผมจะมารีวิวแบบสั้นๆเลยเพราะว่ามันมันมีแค่นั้นจริงอ่ะขอบอกชื่อ map ก่อนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมของ Roblox ใน map RoGhoul นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะสิ่งที่ผมจะมารีวิวนั่นเองก็คือเอ่ออาราตะนั่นเองอาราตะหมายที่เข้ามานะผมเป็นของเอ่อ Juuzou นะผมในมังงะในมังงะไม่รู้ในอนิเมะผมไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะผมนะน่าจะมีมั้งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะใครที่รู้เนี่ยก็สามารถเออบอกได้ที่ช่องใต้คอมเมนต์แล้วกันนะผมนะเออใช่เนาะยังมีคนดูอยู่ว่าก็ไม่รู้นะ RoGhoul เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่า RoGhoul ยังมีคนเล่นกันอยู่หรือเปล่านะก็น่าจะมีแหละโอเคนั่นก็มาดูกันดีกว่าว่าอาราตะเนี่ยราคามันเท่าไหร่นะผมนะโอเคนะนี่กดเข้ามาแล้วตรงนี้นะมันมาตรงนี้นะของ ซี จี นะผมไว้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้แล้วจึ๊บจึ๊บนี่ผมนะโจ๊กเกอร์อาราตะนั่นเองนะผมทุกคนน่าจะเห็นนะนี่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 เลยนะครับผมนะแล้วก็นี่ยี่สิบห้าเอ่ออะไรพวกนี้นะผมนะมีราคาประมาณร้อยล้านเยนนะครับผมนะแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้อีกนะผมนะเออมันจะมีคำบอกตรงนี้อยู่นะแต่ผมจะแปลให้ฟังนะผมนะแน่นอนว่าผมอาจจะแปลผิดแปลถูกไปหน่อยก็ขออภัยก็แล้วกันนะผมนะผมจะมาแปลนะมาโอเค นั่นก็คือเอ่อชุดเกราะสำหรับการลุกและละและคล่องตัวนะผมเป็นการเคลื่อนตัวด้วยความเร็วนั่นเองนะครับผมนะกดปุ่ม G จะเป็นการฟันดาบอย่างรวดเร็วนะครับผมนะโดยใช้ใบมีดจากเกราะของของของเกราะอันนี้อาราตะนั่นเองนะผมนะแล้วก็จะมาลองทำให้ดูนะผมนะว่าเป็นยังไงนะผมนะโอเคนะมาดูรูปร่างของอาราตะอันนี้ก่อนแล้วกันนะผมนะกดเลขศูนย์เป็นการกดออกมานะผมชึบอ่านี่ผมนะอาราตะก็จะเอ่อประมาณนี้นะผมนะนี่นี่นี่ทุกคนก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันสีดำไงก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผมนะผมจะปรับแสงให้แล้วกันให้มันเห็นแง่อย่างแย่เลยโอเคก็นะประมาณนั้นประมาณนี้นะผมนะสำหรับรูปร่างของอาราตะโอเคแล้วมาให้ดู skill พิเศษของมันเลยแล้วกันคือ skill G นั่นเองนะผมนะ skill G เนี่ยตอนเรากดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะผมแบบนี้จึ๊บอ่านี่ผมนะจะเสกกรงเล็บมาจากมือนะผมถ้าทุกคนสังเกตนะแบบนี้ชึบอ่าเห็นไหมมันจะมีกรงเล็บอยู่นิดนึงให้คุณเห็นนะอ่าอันนี้ขยับตามเมาส์นะผมขยับตามเมาส์ถ้าในโทรศัพท์เนี่ยผมไม่รู้นะว่าต้องกดปุ่มอะไรแต่ในในในคอมเนี่ยให้กดปุ่ม G นะผมนะจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านั่นเองนะผมสำหรับอาราตะอันนี้เท่านั้นนะผมนะเพราะอาราตะอันอื่นใช้ไม่ได้นะครับผมนะแต่แล้วเป็นอาราตะนี้อาราตะนี้น่าจะใช้ได้นะผมนะโอเคก็บอกแล้วนะครับว่าว่ามันสั้นนะผมนะก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับผมนะโอเคก็อาจจะมาลงคลิปบ่อยขึ้นนะเชื่อเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผม OverAllain กันด้วยนะครับผมนะโอเคเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าหรือเกมถัดไปที่ผมจะเล่นหรือการรีวิวถัดไปที่ผมจะรีวิวนะครับบายสวัสดีครับเย้ไม่ใช่รีบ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 อาราตะดีกว่ารีบจบคลิปด้วยจะเดี๋ยวกูโดนอาราตะฆ่าตายแม่ง